สวัสดีครับท่านผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่รายการชี้ทางรวยกับผมกายพลินครับ อีกเช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยกับดรสมชายหัตถลีละหานะครับ ประธานกรรมการบริษัท Joy and Coin Corporation จำกัดครับ ซึ่งเป็นธุรกิจเครือข่ายชั้นนำของเมืองไทย ทุกคำถามมีคำตอบแน่นอนครับ โดยเฉพาะธุรกิจเครือข่ายขายตรงอย่างบริษัท Joy and Coin วันนี้เราจะเจาะทะลุทะลวงว่าที่ผ่านมา 10 ปีของ Joy and Coin เป็นอย่างไร มีความพร้อมแค่ไหน และในอนาคตอันใกล้นี้ Joy and Coin จะสร้างความยิ่งใหญ่ในรูปแบบใดบ้าง ไปค้นหาคำตอบเลยครับ สวัสดีครับ ดรสมชายครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ คืออยากให้ดรสมชายเนี่ยสรุปประเมินสถานการณ์ที่ผ่านมาหน่อย Joy and Coin อยู่มา 9 ปีก้าวสู่ปีที่ 10 ใช่ไหม
ครับใช่ครับ
อยากให้ประเมินสถานการณ์ว่ามีความพร้อมทางด้านไหนบ้างครับ
ครับถ้าพูดถึงการทำธุรกิจเนี่ยนะฮะหลายคนก็คงจะได้ติดตามรายการของเราแล้วเราก็พูดกันมาเสมอว่ารูปแบบธุรกิจโดยทฤษฎี
ครับ
theory นั้นจะต้องเป็นอย่างไร
ครับ
นี่ก็มาวิเคราะห์ว่าแล้วจอยคอยเป็นอย่างไร
เออ
ที่ผ่านมาเนี่ยเราก็มีการแบ่งแต่ละ phase แต่ละ stage ว่าเราทำอะไรบ้างงั้นอย่างที่จอยคอยเนี่ย ก็เดินมาถึงปีที่10นะครับ
ครับ
ปีที่10นี่ถือว่าเป็นช่วง phase ที่2นะครับจะสิ้น phase ที่2 เฟสที่1เนี่ยเราก็เหมือนกับการ
อืม
R&D แหละก็คือการ research ไป develop ไป
ครับ
ทำไปพัฒนาไปจนกระทั่งมาเฟสที่2ก็คือปีที่6ถึงปีที่10ก็ค้นพบตัวตนที่แท้จริงนะครับก็
อืม
คิดว่าเราจะทำอะไร ก็จะทำแบบไหนกลยุทธ์ก็สรุปว่า คำตอบของเราแล้วก็สามารถทำให้ มีความเด่นชัดจับต้องได้เนี่ย
ครับ
ก็เราไม่ได้ขายแค่สินค้าอย่างเดียว
อ่า
เราขายระบบ เราขายโอกาสถ้าพูดถึงการทำธุรกิจขายตรงเนี่ยหลายคนก็คงมองว่าเอ๊ะคงขายสินค้ามั้ง แต่สำหรับจอยคอยเนี่ยไม่ได้เน้นขายสินค้าเดียวก็เราขายโอกาสทางอาชีพ
อืม
เพราะฉะนั้นที่ผ่านมาระยะเวลาเฟสที่2แต่ปีที่6มาเนี่ยเราก็มุ่งเน้นสร้างโครงสร้างปรับโครงสร้างให้สอดคล้องกับคำว่าโอกาสทางอาชีพนั้นเราก็สร้างระบบไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่มีสาขา
ครับ
กระจายไปนะฮะ
อ่า
มีสินค้าหลากหลายในหลายๆหมวดนะครับก็มีสินค้านับหมื่นรายการ
อืม
แล้วก็มีเทคโนโลยีออนไลน์ที่สามารถ ทำให้การซื้อการจ่ายเนี่ยของสมาชิกเนี่ยกลับมาเป็นรายรับของผู้ที่เป็นเจ้าของเครือข่ายได้
ครับ
เรียกว่าแปลงรายจ่ายกลับมาเป็นรายรับ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยให้ด้วย3ส่วน ทั้งหมดที่กล่าวมาเนี่ยก็เหมือนกับว่าเป็นองค์ประกอบหลัก แต่องค์ประกอบที่ตามมาองค์ประกอบรองก็คือว่าถ้าอย่างนั้นตรงนี้เป็นเครื่องมือในการสร้างโอกาสสำหรับอาชีพแล้วเนี่ย
ครับ
จะทำยังไงเขาสามารถประสบความสำเร็จในอาชีพนี้ได้จริงๆก็มีระบบฝึกอบรม
อืม อืม
มีระบบเทรนนิ่งแล้วก็มีเรื่องของข้อมูลข่าวสารมีสารพัดอย่างนะครับที่ล้วนแล้วนะเป็นองค์ความรู้ที่จะส่งเสริมต่อยอดทำให้คนที่เข้ามาเนี่ย
ครับ
เป็นมืออาชีพให้ได้มันก็เป็นรูปแบบโดยหลักเป็นกลยุทธ์หลักนะครับถ้าบอกว่าโครงสร้างกลยุทธ์โครงสร้างแล้วก็ระบบที่เราออกแบบมารองรับ
อืม ฮะ
นะครับพร้อมกับฝึกให้มีทักษะในการทำงาน
อืม
แล้วก็เพิ่มศักยภาพเรื่องของความรู้ความสามารถอันนี้ก็เป็นโดยภาพรวมที่
ครับ
กลยุทธ์นะครับที่ผ่านมา
ครับ ในรูปแบบของผู้นำของบริษัท Joy and Coin เนี่ยมีความพร้อมแค่ไหนฮะ
ต้องบอกว่าเราฝึกกันมาเนี่ยนะฮะ
อืม
ปีที่10เนี่ยหลายคนอยู่กับจอยคอยจากพัฒนามีรายได้เดือนละไม่กี่หมื่น
ครับ
จนกระทั่งมีรายได้เป็นแสนเป็นล้านต่อเดือนนะครับ ต้องบอกว่ามีจำนวนมากหลายต้องบอกว่าเป็นหลายร้อยคนเลยทีเดียวที่มีรายได้ระดับ6หลัก7หลักนะครับ
ครับ
ก็ต้องพูดว่ามันเป็นความสำเร็จของการสร้างคนจริงๆก็คือทำให้เกิดผู้นำเพราะว่าเป็นผู้นำสูงแล้วก็ มีเครื่องมือที่สามารถไปใช้งานได้จริงนะฮะ ก็สำหรับการสร้างระบบและสร้างคนใน10ปีเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นการเตรียมความพร้อมที่จะรองรับคนที่
อ่า
มหาชนที่เข้ามา
ครับ
ไม่ใช่หมายความว่าวันหนึ่งเราบอกโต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 แต่เวลาคนเข้ามาเยอะไม่รู้จะใครจะเป็นคน
รองรับไม่ได้
มารองรับมีคนมาสอนมีคนมาฝึกก็ต้อง
ครับ อ่า
มีคนที่เก่งมีคนที่เข้าใจมีคนที่มีความชำนาญเนี่ยสามารถที่จะกระจายงานแล้วก็แบ่งเบาภาระถ้าเราจะมาสอนอยู่คนเดียวมีระบบฝึกอบรมอยู่หน่วยเดียวอย่างนี้คงไม่รอดนะฉะนั้นการมีระบบมีอะไรก็ค่อยๆโตขึ้นมาจาก
ครับ อืม
เดือนหนึ่งเมื่อย้อนไป10ปีแล้วนะครับ
ครับ
เดือนหนึ่ง200ล้าน300ล้านก็พัฒนาขึ้นมาจนกระทั่ง
อืม
ไม่ใช่เดือนนะต่อปีนะ
ปีอ่า
จนกระทั่งมาปีละหลายร้อยล้านพัฒนามาเป็นพันล้าน 1,500 ล้าน
ครับ
จนกระทั่งมาปีนี้เราก็เชื่อว่าคงมี 2,000 กว่าล้านอย่างเงี้ยนะฮะ
อืม ครับ
จะทำยังไงถึงจะไปแบบมั่นคงก็ค่อยเติบโต แล้วเติบโตก็ต้องมีอะไรที่มารองรับที่จะไปสู่ความเป็นหมื่นล้านได้
ครับ ครับ
ครับ
ปัจจุบันนี้ความเป็นผู้นำของ จอยแอนคอยหมายถึงว่าสมาชิกหรือผู้นำเนี่ยมีความเป็นมืออาชีพมากน้อยแค่ไหนฮะ
ครับก็ถือว่ามีความเป็นมืออาชีพสูงนะครับเพราะว่าการที่จะฝึกให้คนเนี่ยมีความรู้
อืม
มีศักยภาพเนี่ยมันไม่ใช่แค่สอนกัน
ครับ
แค่2เดือน3เดือนอาจจะมีความรู้ทฤษฎีดีหรือว่าไปเหมือนเรียนมหาลัยเงี้ยนะ
อ่า ครับ
เรียนวิชา1วิชาจบไป1ปีก็น่าจะมีความรู้นะแต่ถามว่าตกผลึกจนขนาดชำนาญไหม
อืม ครับ
มันยาก ต้องอาจจะ
อืม
ลองผิดลองถูกไม่มีประสบการณ์ไปชวนคนไปสร้างทีม
ครับ
แล้วก็ค้นพบปัญหาของตัวเองแล้วก็กลับมาทบทวนแบบว่าเอ๊ะแล้วอย่างนั้นจะทำยังไงในที่สุดทุกคนก็ต้องยอมรับว่าจริงๆการทำงานเครือข่ายเนี่ยไม่ใช่ว่าแค่เรามีระบบดี
ครับ
แล้วเราก็ทำเหมือนเดิม แล้วก็ไม่ได้ประเมินแล้วก็ไม่ได้มีการ วัดผลหรือว่ามีการประเมินว่าจะต้องปรับปรุงยังไงมันก็ต้องมีการปรับปรุงอยู่ต่อเนื่องจนกระทั่งมีคำตอบว่าอะไรครับที่ทำให้
ครับ
ความยั่งยืนหรือการเติบโตอย่างมั่นคงนั้นเกิดขึ้นในองค์กร
ครับ
เขาก็ต้องกลับไปนั่งคิดซึ่งบริษัทเองก็ต้องคิดเหมือนกันว่าเครื่องมืออะไรที่จะต่อยอดเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็พยายามมองว่าขายตรงที่ผ่านมาเนี่ยก็ ที่อยู่กันแล้วก็ไม่นานเนี่ยก็เพราะว่ามันมีอายุด้วยเหตุผลเพราะบางอย่างก็
อืม
อาจจะเป็นกระแสนะฮะฟู่ฟ้ากันไป
ครับ อ่า
แล้วก็วูบวาบลงไป
ครับ
นะฟู่ฟ้าสักพักก็ฟู่ฟีบลงไปด้วยเหตุผลเพราะว่า
อ่า ความพร้อมไม่มีนะ
มันก็ไม่มีอะไรมารองรับ
เออ
นะครับเพราะว่า ลูกค้าเนี่ยอยู่กับเราก็ไม่ใช่หมายความว่าจะอยู่กับเราตลอดไป
ครับ
อาจจะอยู่กับเรา3 เดือน 6 เดือนหลังจากนั้นก็จากไปก็ไปเรียนเวียนว่ายไปดูอะไรใหม่ๆก็ไปซื้อสินค้าใหม่ๆเพราะฉะนั้นเนี่ยการจะอยู่คงทนเนี่ยก็ต้องคนที่เข้ามาด้วยเพราะอยากจะทำอาชีพและสำเร็จในอาชีพจริง
อืม
อันนี้ก็เป็นหัวใจเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำก็คือมุ่งเน้นที่จะให้คนที่เข้ามาเป็นมืออาชีพและอยากสำเร็จอย่างมั่นคงเนี่ย
ครับ
ยืนหยัดกับ Joy Coin แล้วก็ยืนหยัดในอาชีพนี้จริงๆก็คือใน
อืม
long term เนี่ยคุณต้องมีความสำเร็จอย่างมั่นคงจริงๆนะแล้วคุณต้องสามารถต่อยอดที่ทำให้ลูกหลานขึ้นมารับช่วงต่อได้ไม่ใช่ทำเพื่อ
ครับ
ได้เงินมาแล้วก็เลิกกันไปคือถ้าคิดว่าจะตัดสินใจจะรวยกับอาชีพอย่างนี้แล้วเนี่ย ต้องเลือกให้ถูกแล้วก็ต้องตัดสินใจให้แน่วแน่ว่า อะไรคือองค์ประกอบที่จะส่งเสริมทำให้เรามั่นคงอย่างถาวร
ครับ
แล้วก็ต้องเลือกบริษัทที่มีเครื่องมือต่อยอดต้องมีกลยุทธ์สอดคล้องไม่กลยุทธ์5ปีนี้10ปีนี้ไม่ใช่ก็ต้องมองอะไรยาวๆด้วยนะฮะ
ครับ
ก็ต้องมอง long term อันนี้ก็ต้องเป็นวิธีคิด
ครับ
นะครับที่ต้องฝากทางท่านผู้ชมแล้วก็ท่านสมาชิกไปด้วย
ครับ อ่า
ว่าวิธีคิดนะฮะมันไม่ใช่แค่เราแค่ตัดสินใจ แล้วก็มองว่าวันนี้ใช่แล้วพรุ่งนี้ก็เปลี่ยนใจไม่ใช่มันต้องคิดยาวๆเหมือนผมเนี่ย
อืม
ผมยืนหยัดกับจอยคอยมาก็ไม่ได้คิดเรื่องอื่นเลยคิดอย่างเดียวว่าทำอย่างไรให้ผู้คนสำเร็จ
ครับ
มองอย่างไรก็ได้ทำอย่างไรก็ได้คนสำเร็จฉะนั้นทุกวันก็คิดแต่เครื่องมือ คิดว่า
ส่งเสริมอย่างเดียว
ส่งเสริมอย่างเดียวคิดว่าเครื่องมืออะไรที่ทำให้เขาสำเร็จจริงจัง
เออ ครับ
ผมคิดแม้กระทั่งว่า อะไรนะที่ทำให้คน ไม่สำเร็จและล้มเหลว และคิดว่าอะไรที่เขาควรรู้อะไรที่เขาไม่ควรรู้อะไรที่เขาต้องต่อยอด จนบางครั้งเนี่ยนอกจากแค่ฝึกผู้นำเฉยๆนะล่าสุดก็
อืม
ออกแบบโปรแกรมที่จะทำให้ผู้คนสำเร็จอย่างยั่งยืนนะครับก็ขออนุญาตไปสัมพันธ์นิดหนึ่งนะ
ครับ
สำหรับมวลสมาชิกนะครับ ท่านที่ มีการ ทำธุรกิจมาอย่างต่อเนื่องระยะหนึ่งแล้วเนี่ยแล้วก็รู้สึกว่าเอ๊ะ
ครับ
ถ้าชีวิตนี้อยากสำเร็จอย่างยั่งยืนอยากมั่นคงเนี่ย นะครับ
อืม
แล้วอยากหาความสำเร็จในชีวิตนี้จริงจังเพื่อลูกหลานจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าอยากได้ตรงนั้นจริงๆเนี่ยตอนนี้ผมเปิดอบรมหลักสูตรหนึ่งนะครับสอนด้วยตัวเองนะฮะ
ครับ
ก็คือว่าต้องสัมภาษณ์ก่อนมีคุณสมบัติก่อน
อืม
คุณสมบัติก็คือว่าจะต้องมีรายได้ในเดือนนั้นๆอย่างน้อยไม่ต้องเอาเยอะนะครับเดือนนั้นๆมีรายได้ตั้งแต่ 3,000 ขึ้นไป
ครับ
แล้วก็ มีวุฒิการศึกษาเนี่ยอย่างน้อยสักปวชนะ
อืม
หรืออนุปริญญาตรีขึ้นไปเนี่ยนะ หรืออีกอย่างหนึ่งที่เราวัดกันเป็นตัววัดจริงๆเลยว่าจะรับเข้ามาเรียนหรือไม่เรียนเนี่ย ผมต้องสัมภาษณ์ด้วยตัว
ตัวเอง
ผมเองก่อนว่า
อ่า
เอ๊ะคุณมีความตั้งใจยังไงอยากจะทำอย่างอาชีพอย่างเงี้ยอย่างสำเร็จอย่างมั่นคงทั้งชีวิตจริงหรือไม่หรือความพร้อมความเด็ดเดี่ยวความมุ่งมั่นของท่านเป็นอย่างไรก็ต้องมาวัดกัน ถ้ามีคุณสมบัติอย่างนี้เนี่ยการันตีครับยังไงก็สำเร็จ
อืม
แต่สิ่งเหล่านี้ก็ต้องมาเรียนรู้มาฝึกอบรมแล้วก็จะบอกว่าทำอย่างไร
ครับ เออ
ถ้าคุณทำแล้วคุณทำเป็นเนี่ยคุณจะสำเร็จซึ่งตอนนี้ก็ติดต่อมาที่ให้ชื่อไว้ที่ call center หรือไม่ก็โทรไปเข้าไปที่บริษัทนะฮะไปสมัครที่ฝ่ายดูแลผลประโยชน์ลูกค้าชั้น2นะฮะ
ครับ
ที่สำนักงานใหญ่ก็จะเช็คข้อมูลแล้วก็นัดวันสัมภาษณ์
อืม ครับ
ซึ่งก็จะเริ่มสอนกันเดือนหน้านะครับ
อืม
อันนี้ก็เป็น
หลักสูตรพิเศษ
หลักสูตรหนึ่งหลักสูตรพิเศษนะครับไม่เลือกว่าจะสำเร็จไม่สำเร็จ
ครับ อ่า
แต่อย่างเดียวคือจิตใจที่มุ่งมั่นและอยากสำเร็จจริงจัง
บริษัทจะเติมเต็มให้
ครับ
อืม
แล้วสำเร็จมามั่นคงเนี่ยเดี๋ยวผมจะมีคำตอบอีกว่าอะไรที่จะต่อยอดที่ทำให้คุณสำเร็จแบบมั่นคง
ครับ ครับ
มาเป็นเจ้าของจริงๆใน
เออ
Joy and Coin จะเป็นยังไง
ครับแต่ที่สำคัญเนี่ยการแข่งขันในธุรกิจเครือข่ายขายตรงปัจจุบันนี้นี่หลายๆบริษัทเนี่ยหันมาใช้สื่อแบบโอ้โหเต็มตาศึกรูปแบบการทำเครือข่ายเนี่ยแทบจะเปลี่ยนโฉมหน้าไปเลยตอนนี้นะดรสมชายนี่มองยังไงตรงนี้ฮะ
ครับ คือพัฒนาการของเทคโนโลยีเขาบอกว่าวันนี้เนี่ยในแง่ของ การทำธุรกิจใดๆก็แล้วแต่อย่าว่าแต่เป็นขายตรงเลยนะ
ครับ
เราก็พูดในรายการเสมอว่า มันมีองค์ประกอบนะครับ4องค์ประกอบ
อืม
นะครับถ้าพูดถึงเนี่ยถ้าจำง่ายๆกับ PEST หรือ PEST เนี่ยนะฮะก็คือตัว P เนี่ยหมายถึง political ก็คือเรื่องแง่ของกฎหมายนโยบายต่างๆของภาครัฐ
ครับ
ถ้าวันนี้นโยบายภาครัฐกฎหมายเอื้อส่งเสริมเนี่ย
อืม
หรือเปลี่ยนแปลงอย่างไรก็แล้วแต่เนี่ยมันก็เป็นองค์ประกอบเป็นสภาพแวดล้อมที่ทำให้การขับเคลื่อนของธุรกิจต้องเปลี่ยนไปกลยุทธ์ก็ต้องเปลี่ยนไป
ครับ
ประการที่1แหละ ประการที่2เรื่องของ economic ก็คือเรื่องของเศรษฐกิจเศรษฐกิจขึ้นลงก็มีผลต่อธุรกิจเช่นกัน
ครับ
เศรษฐกิจเป็นขาขึ้นแน่นอนละเราจะขายอะไรเศรษฐกิจขาลงจะขายอะไรอันนี้ก็ต้องเป็นคำตอบเหมือนกันก็ต้องไปเลือกว่าจะทำอะไรเป็น
อืม ครับ
จุดแข็งของเราหรือใช้จุดอ่อนที่เรามีเนี่ยเปลี่ยนมาเป็นจุดแข็งได้อย่างไรนะครับต้องดูโอกาสของเราพยันตรายของเราในแง่ของเศรษฐกิจ ในแง่ของ social life ก็คือเรื่องของพฤติกรรม
อืม
คนในสังคมเดี๋ยวนี้ถ้าคนในสังคมเนี่ยเปลี่ยนพฤติกรรมโอ้เดี๋ยวนี้ ไม่ค่อยดูแล้วทีวี
ครับ
ฟรีทีวีหันมาดูเคเบิล
อืม ครับ
ให้มาดู จานดาวเทียม
อินเทอร์เน็ตอ่า
นะหรือบางทีอาจจะมาดู
ครับ
iPad นะ
อ่า
ซึ่งตอนนี้ก็แพร่หลายเห็นว่าขายกันเยอะ
พกพาง่ายอ่า
ถ้าเกิดพฤติกรรมการ เปลี่ยนแปลงของคนในสังคมเปลี่ยนเนี่ยเราก็ต้องมาดูเหมือนกันว่าก็ต้องดูว่าเราจะขายยังไงเพื่อให้สอดคล้องแล้วก็เข้าถึงกลุ่มลูกค้า
เปลี่ยน ครับ
เห็นไหมครับก็ต้องเป็นองค์ประกอบก็ต้องมองว่าเอางั้นจะต้องเปลี่ยน
อืม ไม่ใช่นิ่งดูดายว่างั้นน่ะ
ไม่นิ่งเฉยๆเพราะว่าทุก
เออ
องค์ประกอบมันมีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยเราต้องพัฒนา
ครับ ครับ
ให้ตามให้ทันนะฮะ
อืม
วิทยุสื่อชุมชนก็ดีหรือเรื่องของสื่อทางทีวีสื่ออินเทอร์เน็ต
ครับ เออ
สื่อทุกอย่างเนี่ยนะครับที่เป็นการสื่อสารเป็นการ communicate เนี่ยมันควบคู่ไปกับสิ่งที่เราต้องทำเพราะว่าถ้าพูดถึงว่า เขาบอกมี 4 4P 7P ก็คือ 7 7P ถ้าเราพูดถึง Product Price Place Promotion เนี่ยนะ
ครับ
หรือว่า People Process Physical Evidence เนี่ย 7P เนี่ย
อืม
อาจจะต้องพูดถึง7 7C หรือ 4C อะไรเงี้ยสำคัญที่สุดก็คือว่าวันนี้เราจะ
อ่า
communicate ยังไงจะสะดวกยังไง convenient อย่างไรเห็นไหมฮะ
อืมครับ
จะแข่งขันได้ยังไงต้อง competitive อย่างไร จะ cost คือต้นทุนเราจะแข่งขันได้ยังไงมันมีองค์ประกอบอีกก็ต้องมามองว่า
ครับ
เราจะสู้ได้ยังไงนั่นก็ต้องมีองค์ประกอบก็ต้องหันมามองเรื่องขององค์ประกอบที่ว่านี้แล้วตัวสุดท้ายคือเรื่องเทคโนโลยีนี่สำคัญก็ต้องดูว่าเทคโนโลยีสามารถช่วยและต่อยอดเราได้อย่างไร
อืม ครับ ครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเบรกหน้าเราจะมีคำตอบชัดๆว่าบริษัท Joy and Coin เนี่ย จะงัดกลยุทธ์สุดยอดอะไรเพื่อมาเขย่าบัลลังก์วงการเครือข่ายขายตรงให้กระหึ่มอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวพักครู่เดียวครับ
พวกเราเข้มแข็งพวกเราแข็งแรงพวกเรามั่นคง
ถ้าผมไม่ตัดสินใจวันนั้น ผมคงไม่มีวันนี้ โดยธุรกิจขายตรงที่แตกต่าง ที่ส่งเสริมให้เราเป็นหุ้นส่วนธุรกิจอย่างแท้จริง โดยสินค้าที่มีมากหลากหลายเป็นอันดับหนึ่งของเรา ที่ช่วยแปลงทุกรายจ่ายผ่านเทคโนโลยีออนไลน์ จากสาขาทั่วประเทศ ให้กลับมาเป็นรายรับของพวกเรา นี่แหละครับ วันนี้ของพวกเรา โอกาสแห่งอาชีพที่เป็นไปได้ทำง่ายและมั่นคง
กลับเข้าสู่รายการชี้ทางรวยกับผมกายไพลินอีกครั้งครับเดี๋ยวช่วงนี้มาดูว่าบริษัท Joy and Coin นำโดยดร.สมชายหัตถลีละหา จะนำทัพครั้งใหญ่ เพื่อเผด็จศึกหรือสร้างกลไกการตลาดแนวใหม่ให้กับ Joy and Coin ผงาดกับวงการเครือข่ายขายตรง ให้ติด1ใน3ได้อย่างไรไปค้นหาคำตอบเลยครับเอางี้ดร.ครับ
ครับ
เมื่อสักครู่เราค้างไว้เกี่ยวเรื่องอะไรนะ PPCC อะไรนะ
ครับ คือถ้าพูดถึงส่วนผสมทางการตลาดเนี่ยนะฮะถ้าเป็นนักการตลาดเนี่ยเขาจะพูดถึงว่าเอาละในแง่ของการตลาดจะต้องมี
ครับ
Product Price Place Promotion
อืม ครับ
นะฮะก็คือความหมายคืออะไรมีสินค้า แล้วก็มี Price คือราคาก็ต้องแข่งขันได้นะ
อ่า
Promotion ที่ส่งเสริมการตลาดนะครับ Place คือช่องทางว่าคุณจะใช้ช่องทางไหน
ครับ
อันนี้ถามว่าสอดคล้องอย่างไร แต่สำหรับ Join Coin เนี่ยมีอีก 3P ก็คือเรื่องของ People
ครับ อ่า
คน Process คือระบบ แล้วก็ Physical Evidence ก็คือเรื่องของการทำให้ หน้าร้านหรือว่าสถานที่ที่ไปใช้บริการเนี่ย สามารถรองรับความต้องการทางแง่ของทางร่างกายนะ
ครับ
ที่โดดเด่นที่เขาต้องการเช่นต้องการแอร์เย็นโซฟานั่งนุ่มนิ่มอะไรอย่างนี้นะ
อ่า
ก็เป็นองค์ประกอบส่วนหนึ่งที่เราถือว่าเป็นส่วนผสมทางการตลาด ทั้งนี้วันนี้เราทำอะไรบ้างที่ผ่านมาเนี่ยจอยคอยก็พัฒนา ทั้งคนนะ people เราก็คน
ครับ อืม
process เนี่ยเราก็เน้นเรื่องของเทคโนโลยีเรื่องของพัฒนาการที่ว่าโอ้สามารถโอนเงินได้ทุกวันระบบการสั่งซื้อออนไลน์ระบบการสั่งสินค้าผ่านระบบโลจิสติกส์ต่างทุกอย่างนี้ออนไลน์หมดก็มี process ของเราระบบการฝึกอบรมที่เป็น process กระบวนการที่ทำให้คนเนี่ยจากไม่เก่งเป็นคนเก่งและสำเร็จได้อันนี้ก็เป็น process ที่เราพัฒนาจนกระทั่งเรามีต้องบอกว่าเป็น infrastructure firm คือมีโครงสร้างพื้นฐานที่แข็งแกร่ง
อืม
ทีนี้พอถึงวันนี้เราฝึกคนละเรามีระบบละ เราก็จะพัฒนาต่อก็คือที่ผ่านมาเราก็พัฒนาความหลากหลายของสินค้าคือ product
ครับ
คือพยายามวางจุดยืนของเรา
อืม
เรื่องของสินค้าว่าเรามีความหลากหลายนะ แต่อย่างที่ได้กล่าวมาในตอนต้นว่า
ครับ
ปัจจัยหนึ่งที่ต้องพิจารณาก็คือเรื่องของกระแสสังคม social life
การเปลี่ยนแปลง
เพราะฉะนั้นเมื่อ social life นี่ของไลฟ์สไตล์คนเนี่ยเปลี่ยน
ครับ อืม
หันมาดูทีวีหันมาดูสื่อ
ครับ
วิธีการที่ทำให้คนรับรู้ว่าสินค้านั้นดีไม่ดีอย่างไรก็ต้องมีสินค้าเฉพาะตัวด้วย
ครับ
พอเรามีสินค้าหลากหลายเราก็ต้องเจาะสินค้าเฉพาะตัว
อ่า
อย่างจริงๆเนี่ยนะเราไม่เคยโปรโมทเลยว่าสินค้าเรามีอะไรดีอย่างผมขออนุญาตนำเสนออย่างตัวเนี้ยนะ
ครับ
อย่างที่ผมชี้เนี่ยคอดาแคร์เนี่ย
เออ
เป็นสินค้าประเภทนะฮะเหมือนภูเขาแต่สกัดเข้มข้นกว่าถึง7เท่า
เป็นเม็ด
เป็นเม็ด
แคปซูล
นะฮะ
อืม
เป็นประเภทสินค้าเกี่ยวกับเรื่องของผลิตภัณฑ์เรื่องของภูมิคุ้มกันสร้างภูมิต้านทานซึ่งทานไปแล้วเนี่ยนะ
สร้างภูมิต้านทาน อ่า ครับ 7 เท่าของน้ำเลยเหรอ
ของน้ำฉะนั้นคนที่ใช้ภูเขาเนี่ยนะ
อืม ครับ
อันนี้เม็ดง่ายกว่าเยอะ นะแล้วก็เข้มข้นกว่า
อืม ครับ
นะครับได้ผลดีกว่า
อืม
อย่างไดเบตเนี่ยก็เป็นสินค้าขายดี
ครับ
แน่นอนว่าประชากรคนไทยเดี๋ยวนี้ก็เป็นเบาหวานเยอะ
เออ
ถามว่าแล้วคุณมีอาหารเสริมสำหรับคนเบาหวานไหม
ยังไม่มี
ไม่มี
เออ
ผมอยากจะพูดเลยว่าตัวนี้ดีมากสำหรับคนเบาหวานทานควบคู่กับตัวนี้นะยงเหิงและยงเล่อของเรา
ครับ เออ
นะครับมั่นใจเลยครับว่า มันเป็นอะไรที่ช่วยทำให้ท่านเนี่ยมีสุขภาพที่ดีขึ้นได้และแข็งแรงนะครับเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยนะมันเป็นหัวใจบางทีมันเกิดขึ้นมาแล้วจากการที่เราใช้พฤติกรรม
อืม ครับ
ดำเนินชีวิตที่ผิดไป
ครับ
นะครับเครียดบ้างอาหารไม่ถูก ลักษณะหรือว่าไม่ครบ5หมวดหมู่หรือว่าขาดสารอาหารบางชนิด หรือเรื่องของอารมณ์มีปัญหาก็แล้วแต่มันก็ทำให้เกิดโรคขึ้นมาตามหลังทีนี้การรักษาก็ต้องกลับมาดูเรื่องสิ่งที่เราต้องเติมเต็มเน้นเรื่องของ
ครับ
Product เนี่ย
จะเน้นใช่ไหม
ก็เน้นว่า
อืม
ที่ผ่านมาเนี่ย
เขาเรียกในเชิงลึก
จอยคอยเนี่ยมีสินค้าหลากหลาย
ครับ
เวลาไปนำเสนอก็ตกลงจอยคอยมีสินค้าอะไรดี
อืมมันเยอะเกิน
ตอนนี้เราก็อาจจะมา
ที่ผ่านมาหมายถึงว่าภาพลักษณ์
ภาพลักษณ์เราสร้างการตลาดโดยแล้วก็ตอนนี้ก็จะมาแบ่งเวลาว่า
ต่อไปนี้จะโฟกัสในเชิงลึก เออ
จะทุ่มให้คนเนี่ยได้รู้ว่าสินค้าจริงๆจอยคอยมีสินค้าดีอย่างสินค้าตัวนี้เป็นสินค้าอันดับหนึ่งของเรานะ
อืม ครับ
ขายมา10 ปีดีอย่างไรนี่ไม่ต้องพูดถึงยก
ยงเหิงยงเลิก
ดื่มดี
ครับ
คือพูดง่ายๆว่าคนหลายคนว่ามันดีอย่างไร
ครับ
ก็ประชาสัมพันธ์นิดนึงสินค้าตัวนี้นะฮะ
อ่า
ถ้าถามว่าดื่มแล้วไม่ดื่มต่างกันอย่างไร ไม่ดื่มเนี่ยก็ไม่เป็นไรไม่เสียเงิน
ครับ
นะแต่ถ้าไม่ดื่มผมพูดสั้นๆว่าไม่ดื่มก็แก่แล้วแก่เลย
อืม ครับ
นะ
อ่า
ผมนี่ดื่มตัวนี้มา10 ปีปีนี้ผมก็ 49 นะครับจะย่าง50นะฮะ
เก้าก็ยังดูหนุ่มอยู่ อ่า
ถามว่าเป็นยังไงก็ยังแข็งแรงทำงานได้ดีสุขภาพดี
ครับ
พูดกันสั้นๆว่า เตะปี๊บดังปี๊บดัง
เตะเตะปี๊บดังหลายเป็นกิโลเหมือนกันนะ
นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
การดื่มการดูแลสุขภาพก็ต้องมีสินค้าหลักๆหรือว่ามีอาหารเสริมหรือสิ่งที่เราดื่มเข้าไปเนี่ยหรือใช้อยู่ทุกวันเนี่ยแล้วทำให้ร่างกายเราดี
เออ ครับ อืม
ไอ้สิ่งเหล่านี้ก็ขออนุญาตเป็นสัมพันธ์ว่าแต่ต่อไปนี้จอยคอยก็จะเริ่มมาโฟกัสว่าเอาละเรามีของดีเยอะนะ
ครับ
ที่เราไม่ได้บอกให้ สังคมหรือ
ยังไม่ได้ออกเจาะลึกว่างั้นนะ
คน ในเมืองไทยหรือว่าในทั่วโลกนี้รู้ว่าเรามีอะไรดีหรือถ้าพูดง่ายๆว่า
ครับ ครับ
เขาโฆษณาท่องเที่ยวว่าเมืองไทยมีดีอะไร
ครับ
ต้องพูดว่าจอยคอยวันนี้เราก็มีดีเยอะนะครับที่
เออ
เราไม่ได้บอกคนเลยแต่เราก็จะเน้นระบบของเราเป็นหลักว่าเรามีอะไรดีจริงๆโดยองค์รวมเรามีดีเยอะแต่โดยรายละเอียดเนี่ยถ้าเจาะลึกจริงๆเนี่ยอย่างที่ผมเรียนว่าอาหารเสริมสำหรับคนเป็นเบาหวาน
ครับ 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 อืม ครับ
อาหารเสริมสำหรับคนที่ภูมิคุ้มกันไม่ค่อยดีบกพร่อง
อืม สุขภาพไม่ดี
นะอาหารสำหรับคนท่านผู้หญิงนะครับ
ผู้หญิง ภายใน
ภายในนะครับ
ช่องคลอดอะไรต่างๆวันนี้
ถ้าบอกว่าจะฟิตเครื่องจะบำรุงรักษา
ครับ ฟิตกระชับ
ก็ต้อง ก็ต้องตัวนี้นะจริงๆมีสินค้านับหมื่นรายการที่ไม่ได้พูดแต่ว่าวันนี้
อืม ครับ
เราก็จะมาเจาะลึกทีละตัวทีละตัวให้ทุกคนได้เห็นภาพว่าเรามีอะไรดีเยอะมากเลยนะครับก็คงจะเริ่มกันเร็วๆนี้นะครับ
ครับ อ่า
แล้วก็จะมาบอกว่าท่านสมาชิกจะได้เห็นว่าจริงๆจอยคอยมีสินค้าดีเยอะมากแล้วเราการันตีว่าเราสู้เขาได้ในแง่ของราคาและคุณภาพ
คุณภาพ
เมื่อเปรียบเทียบกันนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญก็คือว่า
อืม
เมื่อมีเครื่องมือดีเนี่ย จะใช้เกิดประโยชน์อะไร
ครับ
หลายคนเนี่ยไม่เข้าใจแล้วก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์เวลามีกระแสมาเอ๊ะหรือบางทีเราบอกว่ามีกระแสอะไรมาเนี่ยเราหันลืมมองไปเอ๊ะเราก็มีอะไรอยู่ในบ้านเยอะแยะซื้อไว้แล้วแต่ไม่ได้ใช้
เออ เออ เออ
นึกภาพใช่ไหมคุณกายเคยได้ยินข่าวว่า
ครับ ครับ
บางคน มีอะไรก็ซื้ออยู่เต็มบ้านหมดแต่พอเขามีกระแสก็จะไปซื้อเขาบ้างแต่ลืมไปเอ๊ะก็เคยซื้อมาแล้วอยู่ที่บ้านก็มี
เออ ครับ เออ
แต่ไม่ได้ใช้
ครับ
ฉะนั้นบางทีเราบอกว่าจอยคอยก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกัน
อืม
มีของดีเยอะแต่ไม่ได้ใช้ วันนี้เราก็เริ่มหันมาใช้กลยุทธ์ว่า
ครับ
ชี้เห็นว่าจริงๆมีของดี ในจอยคอยนะฮะแล้วก็ให้หันกลับมาดูว่าเรามีอะไรดีที่ท่านต้องกลับเอาไปใช้แล้วสามารถต่อยอดทำให้ท่านสำเร็จได้นี่ขนาดไม่ได้คุยเรื่องสินค้าเลยนะ
ครับ ครับ
คุยกันแต่ระบบเนี่ย
เออ
คนก็ขายกันไม่รู้จะเข้ามาจะขายอะไรก็ขายกันไปเพราะสินค้านับหมื่นรายการแต่มันก็กระจายกันนั่นแหละขายกันเยอะแยะ
ครับ
3-4 พันรายการที่ขายได้นะฮะที่ขายดีนะ
อืม
กระจายกันไปเนี่ยแต่ต่อไปนี้ถ้าเกิด 3-4 พันรายการหรือถ้าบอกเอาสัก100รายการที่ขายดีเนี่ย
ครับ
ขายดีหมดเลย
อืม
อะไรเกิดขึ้น
ครับ
คุณกายว่า
ก็แสดงว่ายอดขายมันก็ต้อง
มันก็จะโตขึ้น
เพราะเราคือมาโฟกัสทีละตัวละตัวตัวหนึ่ง 50 ล้าน100ล้าน 50 ล้าน100ล้าน
ถูกต้องเพราะว่าบางทีสมาชิกไม่เห็นคุณค่าแล้วไม่รู้จักสินค้า
อืม ครับ
ก็ต้องปรับกลยุทธ์กันใหม่นี่ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ด้วยว่าท่านสมาชิกที่
อ่า ต้องเตรียมตัวรองรับนะ
อยู่ในจอยเอ็นคอยนี่ก็ต้องเตรียมตัวนะ
อ่า
แล้วกลยุทธ์มีเยอะไม่ใช่ว่าทำแค่ว่า เราฟังแล้วจะมารอจากผมบางทีท่านฟังจากผม ฟังรายการแล้วสนใจเอ๊ะเทปนี้ดีนะติดต่อเข้ามาขอก๊อปปี้ไปออกรายการไปบอกต่อไปพูดต่อ
วิทยุชุมชน ครับ
บางทีพูดไม่เป็นเอาเทปเอารายการเนี่ยไปพูดต่อบางทีท่านต้องใช้สื่อใช้เครื่องมือให้เป็น
เออ ครับ
ไม่ใช่ว่าบริษัทหรือผมพูดเยอะแยะ
อืม
แต่ไม่ได้เอาไปใช้
ไม่เอาไปต่อยอด
มีก็เรียกว่า
อืม
ใช้ดีแล้วไม่บอกต่อ
ไม่บอกต่อ
มีของดีไม่บอกต่อ
อีกหน่อยจะเสียโอกาสนะ
ก็เสียโอกาสเพราะฉะนั้น
เพราะว่าหนึ่งจะมีกลุ่มเพราะว่าสินค้าถ้าเกิดเขารู้ว่าบริษัทไหนสินค้าดีปุ๊บมันจะมีกลุ่มหนึ่งมีศักยภาพเขาจะไปบอกต่อเอง
ครับ ครับ
ฉะนั้นสมาชิกจอยคอยเนี่ยต้องปฏิบัติการก่อน
เพราะ ต้องตื่นตัวนะแล้วผมเชื่อว่าทุกวันมีคนเดินเข้ามาในจอยคอยเยอะ
เออ ครับ
แล้วท่านสมาชิกที่มาเป็นสมาชิกใหม่เนี่ยขออนุญาตประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับว่า
ครับ
วันนี้ท่านเป็นหุ้นส่วนกับเรานะฮะสิ่งที่ผมคิดไม่ได้คิดแค่นี้ว่าท่านจะต้องแค่มาเป็นผู้อิสระ จอยคอยไม่ได้ชวนคนมาขายของ หรือว่าเอาของไปขายเท่านั้น นะ
ครับ
เราขอให้ท่านคิดว่านั่นคือธุรกิจของท่านและเป็นส่วนหนึ่งร่วมกันเพราะในอนาคตเนี่ยธุรกิจนี้ก็ต้องกระจายให้กับทุกคนเป็นผู้ถือหุ้นอยู่ดีเพราะว่าสิ่งที่ผมมองเป้าหมายข้างหน้าไม่ได้มองกันแค่เล็กๆนะฮะ
ครับ
เรามองไปถึงนู่นในที่สุดอาจจะเป็นห้างขายตรงซึ่งมีอยู่ทุกพื้นที่ในแต่ละจังหวัด
ครับ
แล้วทุกคนเป็นหุ้นส่วนหุ้นส่วนยังไงก็เข้ามาจับจองเป็นเจ้าของหุ้นเป็นหุ้นส่วนได้เพราะในที่สุดมันก็กระจายความเป็นเจ้าของเพราะเราค้นพบว่า
อืม
ถ้าท่านเป็นเจ้าของท่านจะดูแลธุรกิจดีก็เหมือนกันในวันนี้บริษัทจอยคอยก็กระจายหุ้นให้ทุกคนไปถือหุ้นตามสาขานู่นนี่
ครับ อืม
พอเขาดูแลสาขาเขาก็ทำได้ดีก็แบ่งกำไรกันอันนี้ก็เป็นวิธีการนะ
ครับ
ก็กลายเป็นว่าประสบความสำเร็จได้ดีนะ
เออ
แล้ววันนี้เนี่ยจอยคอยก็ค่อยๆเดินอย่างมั่นคงมาจนกระทั่งเรามียอด
ครับ
2,000 กว่าล้านนี่จะทำอย่างไรถึงจะไป
อืม
4-5,000 ล้าน
ครับ
ซึ่งนั่นก็เป็น step ต่อไปที่เราวางแผนซึ่งเราเชื่อว่าจะเกิดขึ้น
ครับ
เราไม่ได้รีบร้อนแต่เราเชื่อว่าจากนี้ไป ครบถึงรอบเวลาที่เราจะเดินอย่างรวดเร็วแล้วก็สามารถทำให้ทุกคนสานฝันไปสู่ความสำเร็จอย่างมั่นคงได้นะนี่ก็คือสิ่งที่เราเชื่อมั่นแล้วก็กล้าให้คำมั่นสัญญานะเพราะผมเตรียมการมานับ10
ครับ
ปีต้องพูดอย่างนี้นะครับ
เออแต่ตอนนี้มีความพร้อมแล้ว
พร้อมหมดนะไม่มีอะไรที่ไม่พร้อม
อืม ครับ
เพียงแต่ท่านต้องเรียนรู้ต้องเข้ามาศึกษาแล้วก็มาถามผมว่าท่านอยากสำเร็จเนี่ย ที่ประชาสัมพันธ์ไปตอนต้นว่า
ครับ
ในรายการ สานฝันสู่ความเป็นเศรษฐีอย่างยั่งยืนนั้นเนี่ย
อ่า
ในจอยคอยต้องทำอย่างไร มาเรียนรู้ซะนะฮะท่านก็มาสมัครได้ที่บริษัทศึกษามาเรียนรู้จากผมโดยตรงก็จะเปิดสมัครรับรุ่นที่1แต่ว่าสัมภาษณ์ก่อนนะครับว่ารุ่นที่1ใครจะมีคุณสมบัติหลังจากนั้นรุ่นที่1ก็จะมาทำต่อรุ่นที่2รุ่นที่3เราก็จะคัดคนที่ success ก่อนแล้วก็มาวัดกันแล้วก็การันตีว่าดูซิใน100 200 คนรุ่นที่1เนี่ยจะสำเร็จภายใน3 เดือน 6 เดือนจริงหรือไม่
ครับ
วัดกัน
อืม
นะฮะต้องบอกว่าวันนี้กำลังอยากสร้างเศรษฐีใหม่อย่างมั่นคงจริงๆเพราะฉะนั้นท่านที่เป็นสมาชิกนะครับทำมานานมีอาการดังต่อไปนี้หรือไม่ ถ้าท่านมีคุณสมบัติที่อยากสำเร็จอยากรวยแบบมั่นคงกับจอยคอยและคิดจะทำจอยคอยอย่างสม่ำเสมอตลอดไป แน่ๆแต่มีอาการดังต่อไปนี้ 1.
ครับ
โตแบบไม่ยั่งยืน
เออ
มาลุ่มลุ่มดอนดอนมาขาเดียวมาแบบไม่สม่ำเสมอ
อืม
แล้วก็รู้สึกพูดไม่เป็น บุควบคุมคนไม่ได้พาองค์กรไปสำเร็จไม่ได้ แล้วบางทีจะพูดก็รู้สึกไม่มั่นใจบางทีพูดก็ผิดพูดผิดผิดถูกถูก
ครับ
แล้วเวลาบอกก็คนก็ไม่ตัดสินใจก็เรียกว่าชวนคนไม่เป็น
อ่า
มีหลักสูตร สร้างความเข้าใจสอนวิธีการทำงาน และทำให้ท่านเป็นคนเก่งในที่สุด
ครับ
ก็เข้ามาเรียนรู้นะครับผมจะต่อยอดให้แล้วก็สมัครเป็นรุ่นๆไปก็จำนวนจำกัดนะครับก็จะเปิดสอนกันที่
คนเก่าคนใหม่ก็ได้ไหมแบบนี้
สำนักงานใหญ่ ได้ครับ มีคุณสมบัติอย่างเดียวที่ท่านต้องบอกผมได้ว่า
เออ
ท่านจะเป็นผู้สำเร็จในจอยคอย แบบมั่นคงตลอดไปนั่นคือคอมมิชเมนต์ที่ต้องมีร่วมกัน
ก็คือตั้งโฟกัสไว้จุดเดียว
ใช่ครับแต่ถ้าคิดว่าอยากจะแบบแค่มาเรียนรู้แล้วก็สนุกสนุกเราไม่รับ
เออ ครับ
เพราะว่าการสอนเนี่ยคนสอนก็เหนื่อย
อืม
ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนอกจากอุปกรณ์การสอนบ้างที่ต้องร่วมกันลงทุนเช่นต้องไป
ฮะ
จ้างเขาทำหนังสือที่ผมจะรวบรวมตำรับตำราให้
เออ
อันนี้ก็ต้องเสียค่าใช้จ่ายบ้างเป็นค่าเอกสารการสอนนะฮะแต่ว่าฟรีทุกเรื่อง